อ่า นักปั่นครับใครจะลำด้วยลำนะครับเมตตาใครให้มารับตรงนี้นะ อ่าใครจะลำด้วยลำด้วยนักปั่นสาวมาลำด้วยมาลำด้วย นักปั่นสาวๆหนุ่มๆมาลำด้วยครับ อาผ่อนคลายมาลำหน่อยลำหน่อย ลำเป็นเพื่อนหน่อยแล้ว อ่าเรา ลำเลยนะฮะลำเลยครับ ลำเลยสาวๆแล้ว อ้าวมาลำมาลำ อ้าวลำกันหน่อยสวยๆเลยพี่น้องทางสปป.ลาว อันสวยงามมากสวยงาม ภาพประวัติศาสตร์ อ้าวเป็นภาพประวัติศาสตร์ เอามาเชิญมาลำเชิญมาลำเลยค่ะ อาเชิญเลยสาวมาลำเลย ภาพนี้จะออกไปทั่วโลกครับ สวยงามสวยงาม อีกสามนาที เอามาลำเลยเป็นประวัติศาสตร์ ตลอดขอขอบใจ ครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยและในโอกาสนี้ครับทางท่านดรมีขนมป่านได้มอบให้กับทางท่านนายกอบตบ้านกลางพรชัยพิมพงศ์แล้วก็จะมีอันนี้ให้ใครคะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้ในคันคายไหมครับตัวแทนผู้หลักผู้ใหญ่อันนั้นคันคายครับเชิญรับข้าวต้มเขาเรียกอะไรอ่ะ ขนมป่าน ไอ้คอคอคอห่อหนึ่งเด้อคอห่อหนึ่ง <laughs> ท่านผู้ว่าโทรมาบอกพร้อมยังไงก็จะให้เขาได้กินขนมป่านนะครับท่านผู้ว่าของเราเอาละครับเรามีเวลาน้อยเนาะครับขอเสียงอาจารย์สุรักษ์ครับเอาคุยสักหน่อยครับคุยสักหน่อย
ครับผมกับสวัสดีท่านแขกท่านผู้เกียรติทุกๆท่านนะครับผมสุรัตน์ก้องเกียรติกมลประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดนครพนมนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ทาง ท่านพร้อมพันธ์กุลภานะครับได้จัดกิจกรรมซึ่งเป็นกิจกรรมต่อเนื่องมาหลายๆปีแล้วนะครับ ในกรณีปั่นไปไหว้พระธาตุพนมนะครับในวันที่พระธาตุพนมลง
นะครับขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านนะครับบ่าวภูไทยริมโขงนะครับ ก็ขอให้นักปั่นจักรยานทุกท่านนะครับ
ครับขออนุญาต พี่น้องนักปั่นนะครับขออนุญาต
ได้เดินทางสู่องค์พระธาตุพนมนะครับ
ช่องทางเพื่อที่จะเคลื่อนรถประชาสัมพันธ์ไปนำขบวนครับ
ด้วยความสะดวกและปลอดภัยนะครับขอให้สุขภาพร่างกายของทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ปีนี้เป็นปีที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
นึกหวังสิ่งใด
พี่น้องชมรมนักปั่นจักรยานจากจังหวัดต่างๆมาร่วมปั่น
ก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับเจริญด้วย ตำแหน่งหน้าที่การงาน
ซึ่งเป็นขาขาแรงทั้งนั้นนะครับ
เจริญด้วยอายุ
นอกจากนั้นที่สำคัญที่สุดพี่น้องจาก
นะครับ ขอให้
แขวงคำม่วนนะครับมีคณะผู้บริหาร
เสริมเติมให้ทุกท่าน
อดีตนักปั่นนักคณะผู้บริหารมาร่วมปั่นมากมายนะครับต้องขอขอบพระคุณ
แข็งแรง
คณะทีมงานของนักปั่นจากสปป.ลาวนะครับนำโดยท่านดรแก่นจันทร์ทองสวัสดิ์ ดรแก้วอุดมรอดธรรมวงศ์ ดรสมจิตอัมพิลาวงศ์และคณะอีกหลายๆท่านนะครับผมเพิ่งไปพบเจอนะครับอดีตก็เคยเป็นผู้บริหารสาธารณสุขร่วมกันก็ยังข้ามฝั่งมาร่วมปั่นจักรยาน